สวัสดีครับ ก็ พบกับผม Mozart-Audio นะฮะ วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวหัวข้อเกี่ยวกับเรื่อง โดยส่วนใหญ่นักฟังจะเข้าใจผิดในเรื่องการเปิด volume ในการ test เครื่องเสียง มักจะเปิด volume กันแบบ สุด ผมก็ไม่รู้จะใช้คำพูดว่ายังไงฮะ พอดี หลายท่านเวลามาซื้อเครื่องเสียงมือสองมักจะขอบอกว่าเปิด volume สุดได้ไหม สุดน่าจะเปิดได้ แต่ว่าการเปิดสุดเนี่ยมันมีนัยสำคัญยังไง ทำไมถึงต้องการเปิดสุด แล้ว เปิดสุดแล้วจะได้อะไร จะเสียอะไร จะมีปัญหาอะไรบ้างเนี่ย วันนี้มาคุยกันนะฮะ ปกติก็หลายท่านมา test เครื่องเสียงลำโพง อย่างเช่นโรเจอร์ 3/5 อายุประมาณสัก 40 ปี 30 ปี 40 ปี อยากลองฟังแบบ อยากขอเปิด volume สุด โดยปกติที่ร้านจะไม่อนุญาตให้เปิด volume สุดนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะทุกท่านนะ ถ้าเกิดจะมา test ที่ร้าน Mozart-Audio แล้วจะขอเปิด volume สุดเนี่ย นอกจากไม่ให้แล้วผมไม่ขายให้ด้วยนะครับ ผมถือว่าท่านใช้ของไม่เป็น นะฮะ การเล่นเครื่องเสียงเนี่ย volume ในการที่เราจะ test ฟังเนี่ย อาจจะดังกว่าปกติที่เราฟังได้พอสมควร แต่การเปิด volume สุดเนี่ย มันมีผลเสียมากกว่าผลได้ ผมเข้าใจ ว่าในมุมหนึ่งของนักเล่นอยากจะ test ว่า performance ของ ลำโพงจะรับ load ได้เต็มที่ขนาดไหน หรือ แอมจะสามารถที่จะได้ในระดับสูงสุดของ เสียงที่สุดของ peak ของมันเนี่ยได้มากขนาดไหน ในการ test ในชั่วครั้งชั่วคราวมันเป็นไปได้ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าในจังหวะที่เรา test นั้นเนี่ย มีความผิดพลาดเกิดขึ้น เช่น มัน peak หรือ sine wave มัน โตขึ้น หรือมันมีอะไรที่มัน error ขึ้นมาใน system เนี่ย จังหวะนั้นเนี่ย นอกจาก 1 ลำโพงอาจจะพัง 2 แอมก็อาจจะ พัง แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการ test นะฮะ มันเป็นการใช้งานที่มัน ผิดปกติ ผิดกรณี ผมเคยได้ยิน นักเล่นรุ่นเก่าท่านเคย guideline สั่งสอนผมไว้ สมัยก่อนมีการชอบ test ฟังเกี่ยวกับ เสียงปืนใหญ่ ฟ้าผ่า เสียง ระเบิด อย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมา test ฟังกับเครื่องเสียง ถามว่า test ฟังได้ไม่ได้ แต่บางท่านเนี่ยชอบเปิดเสียงสุดด้วย แล้วก็ test ฟังปืนใหญ่ด้วย ถ้ามันตุ้ม กระจุยออกมาเลย บางทีมัน peak ในจังหวะสั้นๆตรงช่วงนั้นเนี่ยมัน peak สุด ลำโพงบางทีมันรับ load ไม่ได้ดอกบางทีมันก็ขาด ไม่ขาดก็ไว้เบียด มันเกิดอาการ damage ขึ้นที่ลำโพง แอมบางทีเกิด sine wave ที่มันปล่อยกำลังแบบสุด โดย continuous ของกำลังมันอาจจะไม่ได้ปล่อยต่อเนื่องขนาดนั้น แล้วอยู่ดีมันกระโดดขึ้นไปแบบ 10 เท่า 20 เท่าขึ้นไปอย่างเงี้ยครับก็อาจจะทำให้เกิด แอมมันก็อาจจะมีปัญหา แล้วก็ result ก็ไม่ได้ดี ฟังแล้วเหมือนจริงไหมมันก็ไม่เหมือนจริง มีหลายท่านก็บอกว่าไปราชวัลลภเลย ไปนั่งฟังเสียงปืนใหญ่ของจริงเลย มันจะได้สะใจเต็มที่กว่า ผมก็เห็นตรงกันนะฮะ บางทีมันไม่ใช่สิ่งที่มันควรจะฟัง เราซื้อเครื่องเสียงมา ของดีๆอ่ะโดยส่วนใหญ่เราอยากจะฟังเสียงที่มันหวานที่มันเพราะ ที่มันเป็นเสียงดนตรีทำให้เราเพลิดเพลินในการ ฟัง ทั้งจะเอาจริงเอาจังกับมัน หรือจะผ่อนคลายกับมันก็ได้ทุกประเภทในสิ่งที่เราต้องการที่จะฟัง แต่ว่าการที่เราจะ test ฟังในการที่จะเปิดเสียงให้มันสุดแล้วฟังเสียงดัง ๆ นั้นน่ะ มันไม่มีผลดีเลยไม่ผมยังไม่เห็นประโยชน์ของมันเลยนะ ว่ามันจะสื่อให้เห็นอะไรบ้าง แล้วก็มีผลเสียนอกจากแอมนอกจากเครื่องก็จะหูของท่านด้วย หูของท่านนี่ก็เหมือนกันนะ ตัวรับเสียงเนี่ย ท่านไปเปิดให้มันมีเสียง peak สุดๆเยอะๆเนี่ย เข้าหูของท่านไปมากๆ หูท่านก็จะเสื่อมไว ตัวขนเล็กๆที่อยู่ในหูที่อยู่ชั้นในลึกๆเนี่ยมันรับ เสียงเนี่ยมัน peak มากๆเนี่ยมันก็หลุบพอมันหลุบเสร็จปั๊บมันอาจจะกระดิกกลับมาหรือมันไม่กระดิกกลับมาก็ได้ในบางครั้งมันอาจจะช็อกไปเลยก็ได้นะ จริงๆผม สังเกตนะที่เราดูในหนังสงคราม อย่างเช่นเขายิงปืนบางทีลูกระเบิดลง หรือยิงปืนข้างหูเนี่ย มันจะเกิดอาการวิง พอวิงเสร็จปั๊บมันก็จะไม่ได้ยินอะไรไปสักพักหนึ่งจนมันกลับมาเป็นปกติ หรือมันอาจจะหูดับไปเลยก็ได้ นะฮะ ทั้งสองกรณีทั้งเครื่องทั้งคนเนี่ย ผมก็ยังมองไม่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์อะไรที่จะเปิดเสียงสุด นะฮะ ขอฝากไว้นะครับ นักเล่นหลาย ๆ ท่าน อย่าเข้าใจผิด เรื่องนี้ผมว่ามันค่อนข้าง critical มัน <laughs> ไม่ควรที่ จะเอามาเป็นหัวข้อในการ test มันไม่ถูกต้องเลย นะฮะลองพิจารณาดูเสียงอย่างอื่นเราแผ่นที่เราฟังประจำมา test เส้นเสียง เราฟังเปียโนประจำเราชอบเสียงเปียโนเราจำเสียงเปียโนได้เอาเสียงเปียโนมา test เราฟังเสียงไวโอลินเราจำได้เอาเสียงไวโอลิน test หรือ เราจำเสียงคนได้เอาเสียงคนมา test แต่อย่า เอาเสียงแบบ หนึ่งปืนใหญ่รถไฟ ฟ้าผ่าเงี้ยครับมา test แล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเสียงมันแบบฉับพลันทันทีแล้วเปิด volume สุดเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะ ก็ฝากให้ไปคิดนะครับ เพราะว่าเจอมาหลายครั้งมาก นี่ก็ใกล้ตัวมาก เพิ่งอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็เจอลักษณะประเภทแบบนี้เหมือนกัน ก็ขอให้เป็นแง่คิดว่า เหมือนสมัยที่เขาพูดนะฮะ มันก็มีคำพูดว่าขอให้มันจบที่รุ่นเราก็ลักษณะเดียวกันนะ ขอให้มันจบในช่วงชีวิตของผมก็ได้ หรือของท่านก็ได้ ขอให้มันอย่าเกิดเหตุการณ์ที่แบบ ความคิดพิสดารแบบอย่างเงี้ยครับ จะฟังเสียงสุดๆ แล้วก็ให้จะบอกว่าเป็นตัวเทสเครื่องเสียงที่ดี มัน เป็นไปไม่ได้แล้วไม่เกิดประโยชน์ใดๆเลย นะ ก็ขอฝากให้เป็นข้อคิดสนุกๆในวันนี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ